ให้อาจารย์ประเมินสถานการณ์การเลือกตั้งในช่วงนี้นะครับ ของเขตหนึ่งพิษณุโลก
จริงแล้วผมว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ไม่แตกต่างจากที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือว่าทุกพรรคก็คงจะมีเป้าหมายชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะได้รับคะแนนสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนนะซึ่งผมเองก็ให้ความเคารพกับแนวคิดแล้วก็ทุกผู้สมัครทุกท่านฮะแล้วก็คิดว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเป็นผู้ตัดสินใจกันในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ซึ่งแน่นอนครับการแข่งขันกันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องปกติของทางการเมืองนะก็เชียร์กันแชร์กันในเรื่องของความคิดเรื่องอุดมการณ์นะครับ
เพื่อไทยก็ยืนยันว่าจะรักษาฐานเก่านะครับ ในขณะที่พรรคประชาชนก็มั่นใจในขนาดเสียง30,000
ครับ
อาจารย์คิดว่ายังไงครับ
จริงๆก็เป็น ผมว่านี่ก็เป็นลักษณะปกตินะครับ ว่าเจ้าของพื้นที่ผู้เป็นเจ้าของพื้นที่ก็ต้องมั่นใจตัวเองฮะเพราะเขาก็จะมีฐานเสียงของเขาอยู่ในขณะที่ทางพรรคประชาชนเขาก็แน่นอนครับเขาก็ต้องมีฐานเสียงของเขาอยู่เหมือนกันเป็นเรื่องธรรมดาครับ ทุกคนก็ต้อง มีความเชื่อมั่นที่จะนำเสนอความคิดของตัวเองครับนะฮะ
สุดท้าย อาจารย์อยากฝากอะไรให้กับประชาชนเขตหนึ่งพิษณุโลกก่อนตัดสินใจเลือกตั้งครับ
ผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา มันไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งเพื่อจะได้สสไปนั่งในสภาอย่างเดียวนะครับ รอบนี้อย่าลืมนะครับ มันยังมีเรื่องประเด็นของรัฐธรรมนูญนะเพราะว่าอาจจะต้องมีการทำประชามติกันออกมานะครับ นี่ผมว่าเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะได้ใครเข้าไปนั่งในสภารอบนี้นะครับ คงไม่ใช่การดูแลเรื่องของงบประมาณ เรื่องของนโยบาย แต่มันหมายถึงอนาคต หมายถึงทิศทางของประเทศชาติเลย เพราะว่าด้วยเรื่องของรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องของกติกาของประเทศชาติครับ